ก็กราบสวัสดีครับผมไรวะเองนะครับ ในวันนี้อยู่กับเกม อีฟุตบอล นะครับศึกระหว่างผมกับจารย์เบียร์นะครับ เนื่องจากผมเนี่ยได้ดวลนอกรอบกับจารย์เบียร์มาไม่รู้กี่รอบ ผมแพ้ทุกรอบเลยนะครับ หลังจากนี้ผมรับไม่ได้แล้ว ครั้งนี้ต้องเป็นครั้งแรกที่จะสู้กันในคลิปนี้นะครับ ก็คือสู้กันในช่องนั่นเองนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับและ challenge ในครั้งนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งแพ้คนนั้นจะต้องย่อยนักเตะครับผม ซึ่งนักเตะคนไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นตัวสำคัญที่คนคนนั้นชื่นชอบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ทั้งหมดเล่นกันสามเกมนะครับ เล่นสามเกม จะชนะได้ก็ต่อเมื่อสองในสามนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะไป โอเคครับผมเริ่มกันในราวแรกนะครับผม ผมใช้แผน สี่หนึ่งสองสาม นะครับ ส่วนจารย์เบียร์ใช้แผน สี่สองหนึ่งสาม นะครับผมตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในแต่ละทีมนี่ตึงเปี้ยเลยทีเดียว เป็นฝั่งผมที่เริ่มก่อนนะครับ ตอนนี้เขี่ยให้กองเต้ กองเต้คืนหลัง โยกให้ทางตอนนี้นากาตะมาแล้วครับ ตอนนี้เอ็มบัปเป้ โอ้โห skill และส่งต่อ ส่งต่อ skill ให้นากาตะ นากาตะไหลเข้าโอเว่น โอเว่นส่งให้กองเต้ทางกลาง ทางโอ้โห ยังไม่ผ่านครับ มาในจังหวะนี้เอนโซส่งให้จังหวะนี้มาข้างหน้า ยังไม่ผ่านนากาตะ นากาตะส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้
In this position.
ยิงไกล โอ้โห เลือกที่จะยิงไกลนะครับ
It's a race for the ball.
โอ้โหตายแล้ว ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้
Here.
เจอเดส่งมาไม่ผ่าน มาที่กองเต้ กองเต้ยังไม่ผ่านบอลนะครับ
Has a look and plays it forward.
มาที่ข้างหลังแล้วตอนนี้พยายามที่จะขึ้นมา
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
ทางฝั่งของจารย์เบียร์โคพาเมอร์โยนให้เอเดนฮาซายังไม่ผ่านกองหลังครับ
Well, he got rid because he was under pressure.
โอ้โห เป็นคูคูเรย่าใช่ไหมนะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ มาแล้วครับเดี๋ยวนี้เอนโซไม่ใช่เอนโซ
Correa.
โยนมาอือหือ
Cucurella
ยังไม่ผ่านครับ กองเต้ส่งได้ โอ้โห โดนสกัด แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ
To put his body on the line.
โอเว่นส่งยาวให้เนมา เนมารับได้ ฉีกมาข้างหลัง ทำยังไงครับ พยายามที่จะไป ไปไม่ได้จริงๆ
Second best.
มาเลยครับ
Still goalless.
เจอดีขึ้นมาทางเรเมสซี่
Providing an outlet on that flank.
เมสซี่โยกเข้ามาสับ ยังไม่ผ่านของริเบอรี่นะครับ ริเบอรี่โยนยาวให้เนมา เนมาส่งให้โอเว่น โอเว่นส่งยาวให้เนมา เนมาวิ่ง วิ่งมาแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้โห ยังได้อยู่ จังหวะนี้ส่งมา อือหือ ทะลุช่องไม่ค่อยดีฮะ ส่งหลังมาออกเลยนะครับ
It's gone out for a throw-in.
เป็น ฝั่งของไรวะได้ทุ่ม จังหวะนี้จะทุ่มให้ใครทุ่มโยนมาให้ลิเบอรี่ลิเบอรี่ส่งกลับไม่ได้ครับโดนกระแทก โอ้โหแน่นจริงๆจังหวะนี้เมสซี่หลุดเลย หลุดเลยครับ หลุดมาแล้วจะปิดสกอร์ได้หรือเปล่ายิงมาตรงผู้รักษาประตูและซ้ำเรียบร้อยครับมาแล้วครับจานเบียร์หนึ่งศูนย์ โอ้โห ด้วยเอเดนฮาซานะครับผม แหมยิงเลยเปี้ยว หลังจากนั้นผมก็โดนยิงยับยับเลยครับโอ้โห และก็แพ้ไปในสกอร์หกต่อศูนย์นั่นเองโอ้ยับตาหน้าต้องเอาใหม่ครับตาหน้าผมไม่มีแบบนี้แน่นอนเริ่มต้นราวที่สองครับจังหวะนี้เป็นการเขี่ยของไรวะเช่นเคยนะครับส่งกลับหลังส่ง ตอนนี้ส่งอย่างเดียวฮะ ส่งเล่นหลังอย่างเดียวตอนนี้ส่งให้กองเต้แล้วกองเต้ส่งให้นากาตะนากาตะโยนอือหืออ้าวยังอยู่ในตีนลิเบอรี่และรีบส่งไปไหนครับเนี่ยโอ้โหโดนนะฮะกูคูเรย่ากูเรย่าแล้วส่งไกล เอนโซตอนนี้มาที่เมสซี่เมสซี่ส่งยาวให้ ทางปีกขวาจังหวะนี้โยนให้กูเรย่ายังไม่ผ่าน ปีกนะฮะจังหวะนี้มาแล้วครับโยกมานากาตะได้บอลจังหวะนี้กระชากเลยหรือเปล่าส่งให้เฮลิเคนเฮลิเคนเล่น skill ทำไมโยนยาวมาโอ้โหยังหม่งไว้ไม่ได้ครับและตอนนี้หม่งมา โอ้โหหลุดมาข้างหลังโอ้เคลียร์ไม่ดีครับพาเมอร์รับได้ส่งให้เมสซี่เมสซี่โอ้โหยังติดกองหลังอยู่นะจังหวะนี้ลิบูลี่ลิบูลี่ส่งให้ทางปีกซ้ายปีกซ้ายขยับนิดนึงส่งให้เฮลี่เคนเฮลี่เคนสับแล้วจังหวะนี้สับสับและยิงโอ้โหชาร์จยิงทำไมโอ้โห ไปติด power shot อือ power shot ดีถ้าเมื่อถ้าเมื่อกี้ดีไม่ power shot นี่มีโอกาสได้จังหวะนี้เป็นการสวนกลับของฝ่ายจานเบียร์จานเบียร์ส่งมายังไม่ผ่าน มาแล้วครับบีบกันอื้อแล้วก็จบไปครึ่งแรกด้วยสกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ มาเรามาลุ้นกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไง ตอนนี้คุกคิกกันอยู่ตอนนี้มาแล้วครับทางปีกซ้ายปีกซ้ายมาและโยนยาวมาตรงหน้ารักษาประตูโคพาเมอร์ซัดตูมโอ้โหยังติดครับ ตอนนี้มาแล้วกองเต้กองเต้โยนยาวให้นากาตานากาตาพลิก และส่งให้ เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ส่งให้ลิบลี่ลิบลี่โยกมาโดนอือหือยังกลับมาได้ครับ มาที่กองเต้กองเต้โอ้โหมงพลาดครับมาแล้วเอนโซส่งให้ตอเลสตอเลสส่งให้พาวเมอร์พาวเมอร์หลุดเลยจังหวะนี้พาวเมอร์หลุดยังไงยังไงชะงักนิดนึงแล้วยิงโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ แม่ นิดเดียว ตอนนี้เป็นลูกทุ่มของฝั่งจานเบียร์ส่งคืนหลังให้คูคูเรย่าส่งให้ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ส่งมาตอเลสซัดเรียบร้อยครับนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้โอ้โห ขึ้นเกมมาตั้งเป็นแผงเลยนะครับโอ้โหไม่พลาดจริงๆฮะคมจริงๆลูกนี้ตอนนี้บอลคุกคิกอยู่หน้าประตูยิงเข้ามายังไม่ผ่านจังหวะนี้มาที่กูเรย่าส่งให้เจ้าฟิลิกเรียบร้อยครับโอ้โหปั่นจังหวะนี้ โอ้โห คมจริงๆฮะสำหรับเจ้าฟิลิก แม่ของแท้จริงๆมาแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ด้วยนาทีที่แปดสิบเก้า โอกาสที่ผมจะตามไปยากมากก็คือการันตีแล้วว่าผมแพ้แน่นอนนะครับแล้วก็การันตีเลยว่า ผมนั้นต้อง <laughs> ผมนั้นต้องย่อยตัวโอ้ แล้วก็จบไปในสกอร์สองต่อศูนย์โอ้โห ผมทำดีที่สุดแล้วทุกคน โอ้ยไม่ไหว ของเขาดีจริงโอ้โห มาแล้วครับเกมที่สามรู้ว่าแพ้แต่ขอซัดอีกเกมผมอยากเล่นต่อจังหวะนี้มาที่นากาตะนากาตะใส่ skill และซัดโอ้โหยังติด power shot อยู่ฮะ แหมมาปุ๊บหาซามงได้แต่ไม่ขาดนากาตะรับได้และสับอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหโดนสกัดได้ลิเบอรี่สกัดไม่ได้อีกครับจังหวะนี้โยนยาวมาไม่มีตัว ส่งคืนหลังไปและโยนไกลมายาวๆให้ เนมาเนมารับได้ลิเบอรี่ส่งให้เฮลิเคนยังช้าอยู่ครับ เป็นกองหน้าที่ช้าพอสมควรแต่ตีนหนักนะครับผมอย่างนี้ส่งมาให้นากาตะนากาตะโยนยาวให้กับเอเปเป้เอเปเป้สับสับโอ้โหดึงดึงดึงหลอกแล้วหลุดเลยจังหวะนี้ส่งยาวปื๊ด อือหือยังไม่ผ่านมือนอยเออร์ ของเต้โอ้โหโยนโง่มากฮะ <laughs> มงโอ้โหมงไม่ขาดเจอนี้มาแล้วทั้งปีกขวาเมสซี่ยังไงเมสซี่จะหลบเลยหรือเปล่าและสกัดเลยฮะโอ้เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยนอนเลย นอนเลย นอนเลย โอ้ เรียบร้อยฮะสกัดลูกนี้ดูจังหวะนี้ครับเมสซี่กำลังเม่อเม่อมองบอลและเสียบ เน้นๆนะความแค้นล้วนๆ โอ้ ครึ่งหลังมาแล้วครับส่งให้เนมาเนมารับลูกได้ยังไงต่อและและโอ้โหใส่ skill ไปเรียบร้อยครับไม่ผ่านจริงๆเดี๋ยวนี้ส่งอ่าเออจุ้ย ส่งมาเอเดนฮาซาโอ้โหสไลด์อะไรอย่างนั้นล่ะครับเจ้านี้มาที่ตอเลสตอเลสส่งมาให้พาเมอร์พาเมอร์ย้อนมาให้ตอเลสตอเลสซัดตูมโอ้โหเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งศูนย์จากห้าสิบสามนาที โอ้โหมาแล้วครับ ตายแล้วโอ้ย จังหวะนี้คุกคิกกันอยู่หน้าประตูจานเบียร์โยนมาลิบลี่โอ้โหสกัดไว้ได้แฮร์รี่เคนสับโอ้โห โดนตีโก้ซิวาหัวทิ่มไปเลยฮะอือหือ จะสไลด์เขาเจ้านี้มาที่ตรงกลางตรงกลางจะส่งให้ไม่ถึงครับ โอ้เจอโยนยาวมาโฟเดอร์ตอเลสยิงเลยหรือเปล่าไม่ยิงส่งให้พาเมอร์และซาตูมโอ้โห มาแล้วครับสองศูนย์ หกสิบเอ็ดนาทีโอ้โหตายแล้วและเป็นพาเมอร์ร่างใหม่ด้วยนะครับร่างที่จารย์เบียร์เขาบอกว่าจะมาตบผมและก็ตบจริงๆนะตบได้จริงๆตอนนี้อยู่ที่พาเมอร์พาเมอร์เจ้าฟิลิกเฟอร์โดตอเลสสับมา
Executed it.
จังหวะนี้โอ้โห ยังไม่ผ่านนะครับโอ้โหลุมกันหลายตัวมากเอ็มบัปเป้ส่งหลังมาได้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ส่งให้กองเต้กองเต้โยนมาไม่ผ่านจริงๆ จังหวะนี้มาแล้วที่กองกลางมาที่ฟอร์ตอเลส <laughs> แล้วก็มาที่จาฟิลิกจังหวะนี้ซัดตูม <laughs> โฉบมายิงฮะจาฟิลิกแม่ของจริงจริงๆคนนี้ แม่เป็นร่างที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ดีจริงๆเอาละครับตอนนี้คุกกี้ก็อยู่กลางสนามส่งให้ตรงกลางโยนมาให้ตอเลสตอเลสเห็นเมสซี่โล่งๆเมสซี่วิ่งมาและจบสกอร์โอ้โห ของจริงฮะ แม่แต่ละตัวในนาทีที่แปดสิบเมสซี่ตบ ไรวะไปแล้วนะครับ ลูกที่สี่โอ้ยแล้วก็จบไปด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์โอ้โห ยับเลยครับยับจริง รับไม่ได้เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมา เจอกันใหม่ในละในในรอบสองแล้วกันนะ และตัวที่เราจะย่อยคือเมสซี่ร่างนี้นะครับร่างแรสำหรับผมเลยนะครับร่างที่ เอ่อฟีดกับกัปตันซึบาสะนะครับโอ้โหเราต้องจากกันแล้วพี่โอ้ต้องย่อยแล้วบ๊ายบาย เจอกัน